ข้อดีของ ธุรกิจประกันชีวิตหรือการเป็นตัวแทนประกันชีวิตหนึ่งข้อที่หลายๆคนนึกไม่ถึง ข้อนี้คืออะไร ครับ ข้อนี้คือ มีโอกาสฟลุก ในธุรกิจนี้ครับ ฟังดูแล้วไม่ค่อยดีใช่ไหมครับสำหรับ ลูกค้าที่จะมาซื้อประกันนะครับแต่ผมพูดเพื่อให้เกิดความเข้าใจง่ายนะ คำว่าฟลุกของผมก็คือมีโอกาสได้ขายรายใหญ่ นะครับ สักครั้งหนึ่งสำหรับการเริ่มต้น นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านทำธุรกิจเพื่อให้เปรียบเทียบให้เห็นชัดสมมุติว่าถ้าท่านทำธุรกิจขายข้าวมันไก่ ขายก๋วยเตี๋ยว ท่านก็ต้องขายเป็นชามขายเป็นจานราคามันเป็นราคาที่ฟิกไปเลยนะครับจานละ50 บาท60 บาทพิเศษอะไรแบบนี้หรือถ้าขายเป็นไม้ๆเป็นหมูปิ้งเป็นอะไรก็แล้วแต่มันก็คือ fix ที่ไม้ละ5 บาท10 บาท20 บาท30 บาท แล้วก็ขายตั้งแต่เวลาสมมุติเริ่มขายตั้งแต่ สมมุติเริ่มขายตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง2 ทุ่ม มันจะ มีรายได้เต็มที่เท่านั้นเช่นวันหนึ่ง300 ชามวันหนึ่ง400-500 ไม้นี่คือขายดีสุดรายได้มันจะไม่กระโดดไปกว่า1วันตรงนั้นแล้วนะครับ แต่สำหรับการเป็นตัวแทนประกันชีวิต ถ้าท่านทำอาชีพนี้สม่ำเสมอทำอย่างถูกต้อง ใส่ใจรักในอาชีพทำเป็นมืออาชีพจริงใจต่อลูกค้าบริการดีนะครับ เมื่อท่านทำอาชีพนี้ไป1 ปี2 ปี3 ปีนะครับโดยสถิติ มักจะได้รายใหญ่ใหญ่ๆอย่างน้อย1รายนะครับ ผมให้ค่าเฉลี่ย1รายรายใหญ่นะครับอย่างต่ำเบี้ยประกัน 300,000 ถ้าเป็นทุนประกันก็คือทุนประกัน10 ล้าน20 ล้าน ในบริษัทของผมขายทุนประกัน50 ล้าน100 ล้านนะครับแค่รายเดียวนะครับก็คือได้รายใหญ่เลยนะครับซึ่ง ผมมักจะพูดถึงทุนประกันมากกว่าอย่างยกตัวอย่างผมเนี่ยผมจะขายทุนประกันเริ่มต้นที่1 ล้านอย่างต่ำแต่ผมมักจะคุยกับนักธุรกิจหรือลูกค้าว่าที่ลูกค้าว่าที่มุ่งหวังที่เป็นธุรกิจที่ใหญ่โต มูลค่าธุรกิจของเขาใหญ่เยอะวอลุ่มสูงผมมักจะเริ่มที่ทุนประกัน10 ล้าน ไปจนถึง100 ล้านนะครับ ลักษณะเนี้ย นะครับสมมุติว่าถ้าทำทุน100 ล้านอาจจะเก็บเบี้ย3 ล้านในรายเดียวนะครับเท่ากับขายรายย่อยเนี่ยเป็น100 รายเลยนะครับอันนี้นะครับเขาเรียกว่าขายรายใหญ่ได้หรือถ้าผมพูดแบบสนุกสนุกสำหรับคนที่ทำเป็นตัวแทนประกันชีวิตก็คือ ได้งานฟลุกและงานรายใหญ่เลยนะครับซึ่งรายเดียวเนี่ย มันตั้งตัวได้เลย นะครับตั้งตัวได้เลยนะครับสำหรับที่จะนำค่าบำเหน็จเหล่านั้นเนี่ยนะครับ เอามาทำให้ตัวเองเติบโตนะครับตั้งต้น ออกรถใหม่นะครับเพื่อใช้บริการลูกค้าอย่างนี้นะครับหรือปลดหนี้สินเก่าที่เคยมีอยู่ก่อนเข้าธุรกิจประกันชีวิตเช่นผมยกตัวอย่างนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันมีโอกาสฟุกว่ากันเถอะผมฟุกพูดคำว่าฟุกเพื่อให้เข้าใจง่ายไม่ได้หมายความว่าไปดูถูกลูกค้านะครับมีโอกาสฟุกได้รายใหญ่ ผมใช้คำว่า ทุกคนเลยเด้อนะฮะอยากจะใช้แทบจะทุกคนแต่ทุกคนครับถ้าอยู่อาชีพนี้นาน แล้วหม่ำเหมอนะครับ จะได้รายใหญ่ทุกคนครับจะช้าหรือจะเร็วนะครับแต่ถ้าทำธุรกิจอื่นมันไม่มีโอกาสฟุกมันต้องหม่ำเหมอเหมือนที่ผมบอกว่าขายข้าวเตี๋ยวขายข้าวมันไก่ต้องใช้ระยะเวลาใน1วันขายได้เท่านั้นไม่มีสูงสุดแต่ของอาชีพของเราเนี่ยมันมีโอกาสฟุกอาชีพที่มีโอกาสฟุก มันเป็นอาชีพที่ให้โอกาสในการเติบโตอย่างก้าวกระโดดหรือเกิดความมั่นคงในธุรกิจในอาชีพใน วิชาชีพของตัวเองเลยนะครับซึ่งอาชีพเนี่ยมันเป็นอาชีพที่มีเสน่ห์ตรงนี้ครับคือมีโอกาสฟุกได้รายใหญ่ ซึ่งเป็นจุดที่น่าสำคัญมากอันนี้เป็นข้อหนึ่งเลยที่สำคัญที่หลายๆคนหรือหัวหน้าบางคนลืมบอก ว่าที่ตัวแทนที่จะก้าวเข้าสู่ธุรกิจนี้นะหรือหลายๆคนที่ทำมาสักปีหนึ่งปีกว่าแล้วจะออกจากธุรกิจนี้ไปแล้วนะครับ กำลังจะได้รายใหญ่อย่างที่ผมพูดแต่ดันออกไปสักก่อนลักษณะนี้นะครับเป็นที่น่าเสียดายนะครับอันนี้คือหนึ่งไฮไลท์หนึ่งเดียวเลยนะครับที่ว่า จุดพิเศษของอาชีพนี้คือมีโอกาสฟุกได้รายใหญ่ตั้งตัวได้เลยนะครับแต่อาชีพหลายๆอาชีพไม่มีโอกาสฟุกแบบนี้ นะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่แบบ พีคสุดเลยนะครับซึ่งผมเห็นว่าเป็นประโยชน์มากสำหรับคนที่คิดว่าจะเข้ามาทำธุรกิจตัวแทนประกันชีวิตนะครับผมบวกอีก2ข้อครับจากข้อที่1มีโอกาสฟุกได้รายใหญ่นะ อีก2ข้อที่ผมอยากจะเสริมก็คือ1อันข้อที่2คือไม่มีทางโดนโกง อาชีพนี้ คุณขายได้เก็บเบี้ยประกันลูกค้าได้บริษัทอนุมัติคุณได้เงินแน่นอนไม่มีทางโดนโกงและนี่คือหนึ่งหัวข้อเลยครับที่ผม อาจารย์โด่งเข้ามาสู่ธุรกิจนี้นะครับ ด้วย2เหตุผลนะและหนึ่งใน2เหตุผลก็คืออาชีพนี้ไม่มีทางโดนโกง นะครับมันดีตรงนี้นะครับคือไม่มีทางโดนโกงนะครับและอีกข้อที่3นะครับที่เสริมขึ้นมานะครับก็คือ รายรับที่แน่นอนตรงเวลานะครับก็คือการรับค่าบำเหน็จหรือคอมมิชชั่นมันตรงเวลาอย่างบริษัทของผมมาทุกวันที่7จะออกตรงเป๊ะนะครับและไม่มีทางโดนโกง อย่างที่ได้รายใหญ่มาหรือได้รายเล็กมาก็ตาม เพราะฉะนั้นอันนี้คือบทสรุปคือ1บวก2ของความมีเสน่ห์ของธุรกิจตัวแทนประกันชีวิต สรุปอีกทีนะครับ 1. มีโอกาสฟลุกได้รายใหญ่ตั้งตัวได้เลยนะครับ 2 นะครับ ไม่มีทางโดนโกงอย่างแน่นอน 3. เป็นรายได้รายรับที่ตรงวันทุกวันที่เท่าไหร่ของบริษัทนั้นๆกำหนด เปี้ยเพราะฉะนั้นคุณสามารถวางแผนทางการเงินของชีวิตของคุณครอบครัวของคุณไลฟ์สไตล์ของคุณได้เลย ผมฝากไว้นะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังตัดสินใจจะก้าวเข้าสู่ธุรกิจนี้ และสำหรับตัวแทนใหม่ตัวแทนเก่าที่เข้ามาแล้วแต่เริ่มถอดใจนะครับ อาจจะลืมคิดถึงข้อนี้ไปนะครับ กลับมาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ